นิยามความสุขของเบนซ์หนอเบนซ์มีความสุขกับทุกอย่างที่อยู่ใกล้ๆตัวเลยค่ะเบนเป็นคนอยากได้นะไม่ใช่ไม่อยากได้ <laughs> เดินผ่านเสื้อผ้าก็อยากซื้ออันนี้ก็อยากกินแต่หมายถึงว่าแบบจะไม่พยายามเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเกิดมาดำเลยชีวิตดำเลยอย่างนี้ก็จะต้องพยายามขาวมะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยนะมันเหนื่อยกับการที่จะต้องเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองอะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นก็ได้เราก็ happy ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบนพยายามเป็นตัวเองมากที่สุด เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเจอเบนกี่ครั้งเบนก็จะเป็นแบบนี้ เบนจะเป็นคนออกไปข้างนอกก็จะแต่งตัวง่ายๆ เป็นแบบกางเกงยีนเสื้อยืดขาสั้นอะไรของเบนไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้สิ เราอาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่นว่าแบบการที่ไปเที่ยวต่างประเทศหรือแบบการได้กินที่อาหารดีๆมันอาจจะมีความสุข แต่สำหรับเราเองเบนกับพี่มิกทุกวันนี้ยังแบบเดินจับมือกันไปกินส้มตำหน้าปากซอยอยู่เลย <laughs> ทำไมรู้สึกว่าโคตรอร่อยเลย <laughs> มันแบบมันอะไรก็ได้ที่มันทำได้ทุกวันมันง่ายมัน โอเคอาจจะโรงแรมเดือน2เดือนทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้แบบมันไม่ใช่ชีวิตจริงของเราอะ อะไรที่มันแบบข้างทางอะไรก็ได้ง่ายๆเจออะไรก็กินเป็นว่าเนี้ยมันใช่เลยเพราะว่า มันคือครอบครัวที่เราเป็นมาแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะกับการที่เราจะต้องเปลี่ยนสังคมไปเพื่ออยู่อีกที่นึงแล้วมันไม่ใช่ที่ของเราไม่ใช่เพื่อนเรายากอะ มันอยู่ของเบนอย่างนี้ดีกว่าเบน happy ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับชาวบ้านเลย
Happiness Recipe 10 สูตรผสมความสุข ทุกเล่มมอบ 100 บาทให้ 10 มูลนิธิและองค์กรการกุศล